สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็บรรยากาศ ฝนตก พรำทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนตีสองจนถึง สิบหกนาฬิกานะคะ เพิ่งจะเห็นดวงอาทิตย์นะคะ เราก็เลยขับรถออกมา เก็บบรรยากาศ ท้องทุ่งนะคะ ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกัน เราจะมาดูว่าฝนตก มีน้ำเยอะหรือเปล่านะคะเพื่อนก็เลยมาเก็บบรรยากาศ ในท้องทุ่งนาให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชม ตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาเศษๆก็เพิ่งจะเห็นแสงอาทิตย์เมื่อสักครู่นะคะ นานก็จะเป็นฟ้าสลัวนะคะ นี่เมฆมืดมาอีกแล้วนะคะเพื่อน ฝนตกอยู่ทั้งวันนะคะ แต่ ไม่มีน้ำนะคะ ตกพรำอยู่ทั้งวัน เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศ ริมห้วยแล้วก็ทุ่งข้าวนะคะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเราจะเก็บบรรยากาศนะคะ เมฆก็ลอยต่ำมาแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ มาเก็บบรรยากาศใน ท้องทุ่งนะคะ กับก้อนเมฆนะคะ ทุ่งข้าวกับก้อนเมฆนะคะเพื่อน เอฟ ซี ให้ชมกัน นะคะ เมฆนะคะ อันนี้ก็คือเมฆในเวลา เวลานี้นะคะ ก็ลอยต่ำมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆโอ้นะคะ วันนี้ยังไม่ได้คลิปเลยนะคะ เก็บบรรยากาศ หลังฝนตกนะคะ ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ นี่ก็ทุ่งข้าว ข้าวปีนี้ก็สวยนะคะ ทุ่งนี้ ก็ไม่มีหญ้ามากนะคะ เพื่อนๆ เก็บบรรยากาศเห็นไหมคะ เมฆก็จะลอย ต่ำลงแล้วก็ฟ้าสลัวแบบนี้นะคะ พิกัดอยู่ตำบลนอกเมืองนะคะ เมฆก็เริ่มหนามาแล้วนะคะ เอฟ ซี โน่น นะคะ แล้วก็จะเก็บบรรยากาศสักนิดนึง อันนี้คือบรรยากาศวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาเศษๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ ฝั่งนี้จะรกหน่อยเพราะว่าจะเป็นนาเนินนะคะ นกก็เพิ่งจะได้บิน โน่นฝูงนกนะคะเพื่อน เก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ก็ลักษณะภูมิอากาศก็จะเป็นฟ้าสลัวนะคะ เหมือนกับเป็นละอองฝนนะคะซี นี่ก็จะเป็นสวนดาวเรืองนะคะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเดิน ไปดูทุ่งดาวเรืองดีกว่าไหมคะ เหนียวมากเลยนะคะเข้าไปไม่ได้นะคะนี่ นะคะ นี่ก็กำลังลงดอกดาวเรืองอยู่นะคะ อีกหน่อยก็คงจะตกนะคะเพื่อน เพราะว่า ฟ้ามาต่ำแล้วนะ เรามาเก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ เมฆ ก็มาช้าๆนะคะ ฝนก็จะลงแบบนี้อยู่ทั้งวันนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าไม่ได้ตกหนักนะคะ ไม่รู้ตกอยู่ตรงไหนนะคะ นี่ ถ้าฝนลงมาไม่รู้ว่าเราจะไปทันหรือเปล่าแต่เราเอาร่มมาด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ออกมาเก็บบรรยากาศ บรรยากาศฝนตกให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ เราเดินเข้าสวนดาวเรืองไม่ได้นะคะเพราะว่าเหนียวมากนะคะ ก็แถวนี้เขาก็จะปลูกดาวเรืองด้วยนะคะทุกปีนะคะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศริมคลองนะคะ คลองชลประทานนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปเราเห็นฝูงฝูงควายแล้วนะคะ นู่น เดี๋ยวเราตามไปนะคะ เอฟ ซี ค่ะเมื่อเราก็ขี่เลียบคลองมาก็มาเจอฝูงควายนะคะ ฝูงควายอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเข้าเขต ตำบลแสลงพันธุ์นะคะเพื่อนๆฝั่งนี้นะคะ ออกมาจนถึงตำบลแสลงพันธุ์นะคะ มีฝูงควาย ปล่อยเลี้ยงอยู่แถวนี้นะคะ อ้วนมากเลยนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราชมบรรยากาศควายดีกว่านะคะเพื่อน เอฟ ซี ฝนตกนะคะควายกินหญ้านะคะ โอเคนะคะเพื่อน นู่นควายอ้วนทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่รู้ควายบ้านไหนนะคะ เขาคงจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะนู่น เขาคุ้นมากเลยนะคะ เอฟ ซี นู่น ปล่อยเลี้ยงไว้อยู่ตรงนี้นะคะ ท่ามกลางครึมๆนะคะ อันนี้คลองชลประทาน น้ำก็ ครึ่งคลองนะคะเพราะว่า ยังไม่ได้ปล่อยน้ำมาน้ำยังไม่เยอะก็ไม่ได้ปล่อยนะคะถ้างั้นเขาถ้าน้ำเยอะเขาก็จะปล่อยระบายมาตรงคลองนี้ลงไปนู่น หมู่บ้านแสนสุขไปนู่นนะคะ นี่ก็จะเป็นควาย มาเลี้ยงควายแถวนี้ด้วยนะคะเพื่อนจะไล่ไปตรงนู้น นะคะนี่ ควายริมคลองนะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศ ควายริมคลองให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ อ้วนเลยนะคะนู่น เราริมหญ้าอยู่นะคะ เรามาจนถึงควายสวยเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็ เลยเก็บบรรยากาศควายให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ มีกี่ตัวตัวนี้ หนึ่งสองสามแปดตัวนะคะ อันนี้ควายบ้านแสลงพันธุ์นะคะเพื่อน ตำบลแสลงพันธุ์ ฝั่งนี้จะเข้าแสลงพันธุ์นะคะ เขตบ้านแสนสุขก็จะเข้าแสลงพันธุ์นะคะ อ๋อ เขาก็คงเอามาให้ ไว้ตรงนี้นะคะกินหญ้านะคะเพื่อน เอฟ ซี เพราะว่าฝนตกนะคะ ควายเลี้ยงง่ายแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าถ้าฝนตกเราก็จะผูกไว้ได้นะคะ ไม่เหมือนวัวนะคะวัวเขาโดนฝนไม่ได้นะคะ เมฆก็ครึ้มลงมาแล้วนะคะนี่ เพิ่งจะเห็นแสงแดดนะคะ แดดประมาณนี้แหละวันนี้ก็คงจะไม่ ไม่มีแดดเยอะไปกว่านี้พ่อครับขออนุญาตถ่ายควายหน่อยเด้อ จ้า ขออนุญาตเขาถ่ายควายนะคะเพื่อน ควายอ้วนมากเลยนะคะมีแต่สวยๆเลยนะคะ ควายที่สุรินทร์สวยจังเลยนะคะเพื่อน วันนั้นเราไปเห็นควายบ้านกรอนเหนือสวยนะคะอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ส่วนมากเขาจะเลี้ยงควายสุควายสวยกันทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนแล้วก็มีราคานะคะ นี่เก็บบรรยากาศควายสวยให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ไปแล้วนู่นนะคะเราจะไปนู่นเดินไปนู่นแล้ว เลี้ยงควายริมคลองนะคะก็จะเดินไปนู่นนะคะเพิ่งจะเห็นแสงแดดนะคะ เอฟ ซี นะคะ เก็บบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันเราขับรถมาตรงนู่นไปถึงนู่นแล้วก็ มาจนถึงฝูงควายนะคะเพื่อน เลยเก็บบรรยากาศ ฝูงควายให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันในวันนี้นะคะ อืม ก็ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะก็คงจะ ถูกใจ ในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การ สนับสนุนช่องตะวันรัศมี LifeStyles ด้วยดีเสมอมาเราต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมาตรปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเราจะพาไปชมที่ใหม่ๆต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ